เดินไปเรื่อยๆ
ขออนุญาตนะครับ
พักสมอง
ถ่ายวิดีโอหน่อยชาวบ้านละแวกนี้เหรอ อ๋อโอเคครับนี่ครับบรรยากาศทางเข้าวัด
สับปะรดเทศ
สับปะรดเทศโอ้โหไปรอนานยัง นานแล้วเหรอนี่หลวงตาใกล้จะถึงแล้วอีกกิโลเดียว
จวนแล้วอีกกิโลเดียวค่ะ
อีกกิโลเดียวครับหลวงตามาถึงแล้ว นี่บรรยากาศทางเข้าวัด นั่งรอสบายเลย นะนี่ฮะ อยู่แถวนี้ไหมอยู่แถวนี้ไหม อยู่แถวนี้นะ
อยู่ตรงนี้เอง
วังยาวเนี่ยนะโอเคครับ นี่บรรยากาศนะครับนี่ครับปากทางเข้าวัดครับ ปากทางเข้าวัดนี่มีเจ้าหน้าที่มาอำนวยความสะดวกด้วย หลวงตาอยู่นู่นนะครับประมาณ1 กิโลครับ โอ้ทั้งนั่งทั้งยืน นั่งใจจดใจจ่อกันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะ สงสัยใจเต้นตุ้มๆต่ำๆแน่นอนเลย มาอีกรอบหนึ่งมาอีกรอบหนึ่งมาอีกรอบหนึ่งสวัสดีครับสวัสดีครับ บรรยากาศหน้าวัดครับทางเข้าวัด นู่นนะหลวงตาอีก1 กิโลนะฮะอันนี้คือ ให้ดูบรรยากาศนะครับเมื่อกี้นะครับ ชาวบ้านแถว ตำบลวังยางน่ารักมากเลยนะครับ ก็รู้ว่าหลวงตาจะมาจำวัดที่วัดสับปะรด เทศนะฮะอยู่ในตำบลวังยาง อำเภอศรีประจันนี่แหละนะฮะ มาอีกรอบครับมาอีกรอบหนึ่ง โอ้ดูดน้ำรอแล้วดูดน้ำรอแล้ว นี่คือบรรยากาศช่วงกลางเข้าวัดนะ ให้ดู คุณแม่นั่งโอ้โหนั่งรอใหญ่เลยขอบคุณครับขอบคุณครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วไปถึงกิโลแล้ว นี่ฮะนั่งยาวฝั่งริมฝั่งถนนเลย ก็พอประมาณครับ เดี๋ยวเราเดินไปหาหลวงตาดีกว่าบรรยากาศที่เห็นเมื่อกี้นะตอน 4:32 ตอนนี้ก็ประมาณ 4:10 แล้ว นี่ฮะน่ารักมากเลยชาวบ้านวังยางเนี่ย
ยินดีต้อนรับ
น่ารักมากครับเห็นไหมโอเคครับ นู่นอยู่นู่นเลยครับเนี่ยอยู่นู่นโอเคครับเดี๋ยวเราตัดไปนู่นดีกว่า
สาธุชนผู้ใจบุญนะครับที่